พี่น้องชาวราศีมีนครับในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเส้นทางดวง มีหลายจุดที่น่าจับตามองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินมั่งคั่งร่ำรวยแต่จุดพลิกผัน จุดที่เป็นปัญหาจุดที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ ก็เข้ามาด้วยนะครับ รายละเอียดของดวงมีอะไรบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีมีนคลิปนี้ก็มาเจอกับหมอฮักนะครับในเรื่องของการพยากรณ์ดวง จากราศีนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของคนราศีมีนว่าในเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจะเป็นอย่างไร งานเงินความรัก อุปสรรคมีอะไรบ้าง อะไรที่ควรระวัง จุดเด่นเป็นอย่างไรนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับใช้วิจารณญาณ ในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ชาวราศีมีนนะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคม จนถึงวันที่สิบสอง เมษายนนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็น ลัคนาราศีมีนก็มาดูได้เช่นเดียวกันครับ หรือท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามานะครับจาก ไอ ดี ไลน์ตรงนี้นะครับ เอาละครับมาดูกันดวงคน ราศีมีนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิตมาดูกันครับ เริ่มจาก เรื่องที่หนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องงานการงานการดำเนินชีวิตนะครับเส้นทางดวงมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็นเก้าไม้เท้านะครับ งานเยอะนะครับในเดือนธันวาคมส่งท้ายปีนี้นะครับงานเข้ามาตลอดหรือไม่ก็อาจจะวุ่นวายนะครับมีความวุ่นวายพอสมควรว่าจับตรงนั้นมาใส่ตรงนี้เคลียร์ตรงนั้นอันนั้นก็ยังอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องวางแผนนะครับแต่เนิ่นๆนิดหนึ่งว่าท่านจะส่งท้ายปีในรูปแบบใดนะครับ จะปล่อยให้งานมันค้างคาหรือไม่ก็หมักหมมสะสมมาอะไรเยอะแยะไปหมดหรือจะพยายามเคลียร์แบบให้มันเป็นระบบว่าตรงนี้ทำก่อนตรงนี้รอคอยนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับงานนะครับอันนี้ก็ต้อง เอาเป็นแนวทางนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็เพิ่มเข้ามาอีกตรงจุดนี้นะครับงานเยอะอาจจะมีผลต่อการไม่ได้พักผ่อนด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องงานนะครับเป็นห้าถ้วยนะครับก็ยังมีเรื่องของอารมณ์นะครับคือรักพี่เสียดายน้องอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ต้องการอันนี้ก็คาดหวังแต่ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่เหมือนที่คิดไปทุกเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจเผื่อไว้ด้วยนะครับว่าอะไรบางอย่างมันอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น สองไม้เท้านะครับอันนี้ก็ คือมอง มองข้าม ว่าต่อจากนี้ไปจะมีอะไรเข้ามา สิ่งที่กำลังพยายามก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นการงานที่รอนะครับก็เข้ามาด้วยอาจจะมีข้อสัญญามีการตกลงอะไรใหม่ๆนะครับรวมทั้งเรื่องของตำแหน่งงานนะครับก็มีโอกาสด้วยนะครับอาจจะมีความรับผิดชอบเพิ่มเข้ามาเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้ก็เป็น ช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในเส้นทางของการงานนะครับบางคนก็จะมีช่วงเวลาของการเปลี่ยนงานด้วยการเดินทางด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สองกันนะครับนั่นคือเรื่องของ การเงินนะครับเส้นทางการเงินมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่เหรียญเรื่องของการวางแผนนะครับเกี่ยวกับการเงินในเดือนธันวาคมนี้นะครับก็คือมามาเป็นแนวทางไว้เลยนะครับว่า จะทำอะไรจะใช้จ่ายอะไรต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับมีเขาเรียกว่ามีคู่มือในการใช้เงินนะครับในการวางแผนจัดการต่างๆให้มันเป็นระบบมากขึ้นนะครับเพื่อให้การเงินของชาวราศีมีนเนี่ยมีความมั่นคงนะครับนอกจากนี้ก็วางแผนจัดการต่างๆให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับมีเดวิลเข้ามาด้วยนั่นหมายความว่าสิ่งที่ อาจจะเป็นปัญหา ก็ยังเข้ามาด้วยนะครับ อาจจะมีใครบางคนมาทำให้ท่านเสียทรัพย์เสียรู้ผิดพลาดหรือไม่ก็ เกิดความเสียหายได้ง่าย อันนี้ก็ต้องระวังนะครับสัญญาการเงินเอกสารเกี่ยวกับการเงินตรวจสอบทบทวนดีๆนะครับป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆนะครับและเดวิลนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวเชื่อมโยงไปถึงในหลายจุดในวิถีชีวิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นควรจะรอบคอบระมัดระวังไม่ประมาทนะครับไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็น Emperor นะครับดวงจักรพรรดิ ยังมาแรงนะครับในเส้นทางของการเงินของคนราศีมีนนะครับนั่นหมายความว่าท่านจะมีโอกาสที่ดี ในเรื่องของเงินเงินทองทองมีทรัพย์สินมีรายได้กำไรหรือไม่ก็ คว้าเงินจำนวนมากๆนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือการติดต่อกับต่างชาติในเรื่องของเงินเงินทองทองก็จะโดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับเป็นโอกาสดีนะครับคือเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ มีแรงส่งในเรื่องของการเงินนะครับทำให้เงินเข้านะครับจำนวนมากๆด้วยมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยได้ครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สามกันนะครับนั่นคือเรื่องของความรักเส้นทางความรักชาวราศีมีนนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชินีไม้เท้านะครับบทบาท สุภาพสตรีชาวราศีมีนนะครับจะเด่นในเรื่องของความเป็นผู้นำดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวมีความรับผิดชอบ มีภาระมีความหนักแน่นนะครับมีแนวทางชีวิตที่จะต้องทำในบทบาทนี้ด้วยนะครับอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองให้มากขึ้นนะครับแทนที่จะรอใครเข้ามาช่วยเหลือนะครับในครอบครัวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับในเรื่องของความรักมีเดวิลเข้ามาด้วยนะครับขออภัยนะครับมีเดทนะครับนั่นหมายความว่า มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองพลัดพรากสูญเสีย นะครับไม่ว่าจะมาจากเหตุการณ์อะไรก็ตามนะครับบางทีก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเกี่ยวข้องบางทีก็เป็นเหตุการณ์สถานการณ์อื่นๆที่เข้ามาด้วยนะครับก็ต้องหนักแน่นมั่นคงจิตใจสำคัญนะครับในช่วงเดือน ธันวาคมนี้นะครับคือบางคนอ่อนไหวก็จะเจอปัญหารุมเร้าเข้ามาบางคนก็เข้มแข็งก็โอเคจะผ่านได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็น judgment นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ผล ผลบุญผลกรรมผลของการกระทำด้วยนะครับคือ judgment นี่จะหมายถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากอะไรได้หลายอย่างบางอย่างก็อาจจะรู้ตัวบางอย่างก็อาจจะไม่รู้ตัวนะครับเป็นต้นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลวาสนาบารมีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ พอสมควรนะครับอย่างเป็นต้นว่าการรอคอยความรักนะครับก็เชื่อมโยงไปถึงคำว่า วาสนาสัมพันธ์กันหรือไม่บารมีสัมพันธ์กันหรือไม่บุญกุศลส่งหรือเปล่าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควรนะครับแต่จุดเด่นคือว่าโอกาสที่ท่านจะได้รับความสมหวังในการรอคอยเกี่ยวกับความรักก็ยังมีนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สี่นะครับนั่นคือเรื่องของอุปสรรคมีอะไรบ้างแนวทางชีวิตจะเป็นอย่างไรสุขภาพเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น ห้าดาบนะครับอันนี้ก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับจะเรียกว่าอุปสรรคก็ได้คือเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความยุ่งยากในวงจรชีวิตนะครับคือจะมีคนบางคน มาทำให้เกิดความเดือดร้อนนะครับไม่ว่าเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นเสียชื่อเสียงต่างๆเหล่านี้นะครับก็ต้อง ดูแลตัวเองด้วยนะครับระมัดระวังด้วยไม่ประมาทในการคบคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ มี ความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับก็ควรจะตรวจสอบดีๆป้องกันในส่วนที่อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับเป็น Tower Tower คือเหตุการณ์ ที่มันนอกเหนือการควบคุมนะครับแต่ว่ามาแรงนะครับมาแล้วก็กระทบ เป็นวงกว้างเกิดความเสียหายจำนวนเยอะๆจำนวนมากๆนะครับสิ่งที่ ไม่คาดคิดว่าจะเจอก็อาจจะเจอเหล่านี้นะครับก็ ต้อง ไม่ประมาทนะครับคือไม่เจอดีกว่าไอ้ Tower นี่มาทีมันแรงนะครับมันเกิดความเสียหายหรือไม่ก็มีอะไรที่ไม่น่า ไม่น่าพอใจหรือไม่เกิดความรู้สึกว่ามันไม่ดีตลอดนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับคือ Tower มันจะมาแรงด้วยก็ป้องกันไว้ก่อนไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับอันนี้คืองานที่ยังโดดเด่นอยู่นะครับนั่นหมายความว่าช่วงส่งท้ายปีนี้ชาวราศีมีนมีจุดเด่นอยู่ที่งานด้วยนะครับงานมั่นคงแล้วก็เริ่มต้นได้ดีเดินหน้าต่อไปมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการงานรักษาระดับการงานได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ยังเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นความมั่นคงนะครับของคนราศีมีนด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามนะครับเพื่อเป็นการให้คำ พยากรณ์เพิ่มเติมว่าเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างนะครับเป็นสามไม้เท้านะครับก็มองข้ามปีได้เลยนะครับว่าอนาคตสดใสรออยู่นะครับ คือจุดที่เป็นปัญหาก็มีแหละแต่อย่างไรก็ตามชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป ชาวราศีมีนมีแนวโน้มที่จะต้องเดินทางนะครับไปทำสัญญามีแนวโน้มที่จะมีลูกค้าใหม่ๆเริ่มต้นการงานใหม่เปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็มีความเคลื่อนไหวที่ จะส่งผลที่ดีต่ออนาคตนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับการงานการเงินการรอคอยคนรักความรักด้วยนะครับนั่นคือการมองข้าม อนาคตที่จะมีเข้ามานะครับ สรุปดวงคน ราศีมีนในเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการงานเยอะนะครับก็ต้องจัดสรรวางแผนจัดการดีๆนะครับอาจจะเหนื่อยในช่วงนี้นะครับแต่จุดเด่นคือความเคลื่อนไหวความก้าวหน้าความมั่นคงที่จะค่อยๆเติบโตขึ้นไปนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับแต่อย่าคาดหวังมากเกินไปบางทีเราตั้งเป้าหมายคาดหวังว่าอย่างโน้นอย่างนี้บางทีก็อาจจะไม่เหมือนที่คิดก็เป็นไปได้นะครับเส้นทางการเงินดีเด่น มีโอกาสที่จะได้รับความมั่นคงร่ำรวยมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือติดต่อต่างชาติหรืออะไรทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆเหล่านี้จะเด่นแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีเดวิลเข้ามาเป็นตัวแทรกก็ต้องระวัง อาจจะเสียทรัพย์เสียรู้หรือว่าผิดพลาดโอกาสต่างๆเหล่านี้มีเข้ามาด้วยต้องรอบคอบต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางความรักอาจจะเจอปัญหา ในเรื่องสุขภาพความพลัดพรากความสูญเสียหรือไม่เป็นเรื่องของผลบุญผลกรรมต่างๆเข้ามาด้วยนะครับก็ต้องหนักแน่นมั่นคงแต่จุดดีคือการรอคอยความรักหรือไม่ก็รอคอยอะไรดีๆเกี่ยวกับความรักอย่างมีนะครับส่วนอุปสรรคอันนี้หนักนิดหนึ่งนะครับต้องรอบคอบต้องระมัดระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ก็ยังมีนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนี้ยังต้องรอบคอบนะครับจะทำอะไรไม่ประมาทระมัดระวังเรื่องคนด้วยการเดินทางการขับรถการฉลองอะไรในช่วงส่งท้ายปีนี้ต้องระวังนะครับส่วนโอกาสคือมองข้ามปีได้ว่า ต่อต่อไปจะมั่นคงจะมั่งคั่งจะร่ำรวยจะมีโอกาสที่ดีรออยู่นะครับ เอาละครับก็พยากรณ์บอกเล่าเรื่องดาวดวงคนราศีมีนในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่ามีอะไรบ้างส่งท้ายปีด้วยอะไรบ้างนะครับก็บอกเล่ากันฟังท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณา กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนส่งท้ายปีทุกท่านให้มีความสุขนะครับสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ